สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาอธิบายวิธีการใช้งานโหมด safety นะครับสำหรับคุณแม่นะครับที่จะต้องไปส่งลูกโรงเรียนตอนเช้าๆนะฮะและจะต้องให้ลูกๆนะครับ 2-3 คนนั่งด้านหลังนะครับ จะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ถ้าลูกนั่งด้านหลังนะครับเราจะมีวิธีการล็อกประตูนะครับเพื่อไม่ให้ลูกนะครับเปิดประตูจากด้านในได้ในขณะที่เราขับขี่นะฮะ ประตูหลังของเรานะครับจะมีสวิตช์ล็อกเด็กอยู่ตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าจะมีลูกศรแล้วก็มีรูปเด็กนะครับถ้าปลดไปด้านที่ลูกศรชี้นะครับตรงนี้ประตูจากทางด้านใน จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันในรถนะครับว่าถ้าเราล็อกแล้วจะเป็นยังไงครับผม หลังจากที่เรานะครับได้ทำการนะครับ กดสวิตช์ตามลูกศรแล้วนะครับล็อกเด็กนะฮะให้อยู่ด้านหลังนะครับเวลาเราขับรถนะครับลูกๆนั่งอยู่ด้านหลังนะครับเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าลูกๆจะเผลอไปเปิดประตูนะครับตรงนี้ต่อ ให้เราจะดึงประตูที่เป็นมือจับด้านในสักกี่ครั้งประตูด้านในก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับประตูจะเปิดได้เฉพาะด้านนอกอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกกันนะครับ ถ้าด้านในนะครับตอนนี้เปิดไม่ได้แล้ววิธีการเปิดคือเมื่อเราจอดรถแล้วนะครับเราก็เปิดให้ลูกๆลงโดยที่เราเป็นคนขับเองนะครับจะได้ดูเรื่องความปลอดภัยรถลาจราจรไปมานะครับเมื่อรถปลอดภัยเราก็สามารถเปิดให้ลูกๆเราลงได้นะครับโดยเปิดจากด้านนอกนะฮะ คลิปนี้นะครับจะสร้างความปลอดภัยให้กับลูกๆนะครับที่อยู่ในรถและกับผู้หญิงนะครับที่ขับรถไปส่งลูกโดยไม่ต้องเป็นกังวลว่าประตูด้านหลังจะโดนเปิดออกโดยฝีมือเด็กๆที่ซนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากความปลอดภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ